เตอร์ลิงช่วงหลังเนี่ยโอกาสในการลงสนามน้อยท้ายแล้วราฮิมสเตอร์ลิงน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆดูดีกว่าติโมแวร์เนอร์กับพูลิซิช ที่มีโอกาสมากที่สุดก็จากข่าวล่าสุดที่ติดตามก็น่าจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงเพราะว่าดูแล้วแมนซิตี้น่าจะเปลี่ยนแผงเกมรุกโอเคเขาได้ฮูเลียนอัลวาเรสมาเขาได้เออร์ลิงฮาแลนด์มาขณะที่สเตอร์ลิงช่วงหลังเนี่ยโอกาสในการลงสนามน้อยนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็60กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมันถูกจริตตรงที่เชลซีเนี่ยตัวริมเส้นทางซ้ายก็เป็นติโมแวร์เนอร์ด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าสุดท้ายแล้วราฮิมสเตอร์ลิงน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆแล้วก็ข่าวล่าสุดก็รายงานว่าเหมือนเชลซีจะต้องการสเตอร์ลิงมากกว่าอุสมานเดมเบเล่แล้วก็ดูเหมือนว่าทูเคิลจะค่อนข้างถูกจริตกับทางสเตอร์ลิงและเป็นคน request เองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของเชลซีในการซื้อกับความต้องการที่จะปล่อยของแมนซิตี้มันสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เหลือแค่ตัวเลขเท่านั้นเองว่าจะจบลงที่เท่าไหร่35 หรือ 45 อยู่ในช่วง range ประมาณนี้ ถ้าเราเห็นชัดเจนเลยโอเคเราเห็นเชลซีเล่นหลัง 3 แน่นอนนะฮะแนวรุก 3 ตัวบนจากที่เคยพยายามจะใช้ลูกาคูเล่นโดยที่มีเมสันเมาส์มีไคฮาเวตส์หรือมีติโมแวร์เนอร์ standby ตอนนี้กลายเป็นว่าทูเคิลฤดูกาลหน้าน่าจะกลับมาใช้แผนเดิมก็คือการเล่น false nine โดยที่ false nine ตัวหลักแน่นอนคือไคฮาเวตส์ตัวที่ 2 คือเมสันเมาส์แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยของเชลซีมันไม่นิ่งก่อนนี้เคยเป็นติโมแวร์เนอร์บ้างเคยเป็นพูลิซิชบ้างหรือแม้กระทั่งพยายามปรับโดยที่ใช้ฮาคิมซีเยกบ้างก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งเดียวใน 3 เกมรุกที่มันไม่นิ่งก็คือตัวทางซ้ายอาจจะเป็นตัวเขาเรียกว่า forward left หรือว่า attack midfield left เพราะฉะนั้นการมาของสเตอร์ลิงเนี่ยน่าจะดูดีกว่าการที่จะต้องใช้ติโมแวร์เนอร์กับพูลิซิชเพราะถ้าเราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแวร์เนอร์กับพูลิซิชเนี่ยประสิทธิภาพทั้งสองคนในการเล่นตลอดทั้งฤดูกาลมันไม่นิ่งบางช่วงเป็นแวร์เนอร์บางช่วงเป็นพูลิซิชแต่ถ้าสเตอร์ลิงเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าสเตอร์ลิงน่าจะยืนเป็นตัวหลักได้ดีกว่าแวร์เนอร์แล้วก็พูลิซิช ถ้าไม่ได้สเตอร์ลิงผมเชื่อว่าเชลซีก็จะหาตัวริมเส้นเข้ามานะครับน่าจะเป็นพวกเดมเบเล่นั่นแหละมีโอกาสสูงมากๆเป็นตัวเต็งเลยหรือแม้กระทั่งมีข่าวกับราฟินยาหรือริชาริซอนแต่ผมเชื่อว่าเป้าหมายหลักสเตอร์ลิงเป้าหมายรองเดมเบเล่รองลงมาเป็นราฟินยากับริชาริซอนเพราะข่าวก็บอกแล้วว่าเชลซีเนี่ยก็ทำการเจรจากับราฟินยาแล้วก็ริชาริซอนด้วยแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของความสำคัญเนี่ยเขามองว่าสเตอร์ลิงเป็นเบอร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่หลุดจากนี้แน่เดมเบเล่ริชาริซอนแล้วก็ราฟินยา ถ้าเชลซีจะเอาตัวริมเส้น